นิวเคลียร์เสิร์ฟแซบสวนกระแสสวีทในวันวาเลนไทน์แถมรับบทคนพาลแล้วหนึ่ง ครองสถานะโสดรับวันแห่งความรักอีกหนึ่งคนสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนักแสดงสาวนิวเคลียร์หรรษาจึงวิวัฒนวงศ์ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะออกมาประกาศว่าจบความสัมพันธ์สามีภรรยากับดีเจเพชรจ้าวิเชียรไปท่ามกลางความเสียดายของหลายๆคนแต่ทั้งนี้ก็ยังไม่วายมีโมเมนต์อบอุ่นปนน่ารักแบบพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกมาให้แฟนๆอบอุ่นหัวใจและชวนยิ้มตามในเวลาต่อมา ล่าสุดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ท่ามกลางความสวีทหวานของเหล่าคนมีคู่ นิวเคลียร์หรรษาก็ขอสวนกระแสความหวานฉ่ำของเหล่าคนมีคู่ด้วยการปาภาพแซ่บซูดปากในชุดบิกินี่สีฟ้าสดใส เตะตาลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแปะแคปชั่นแอบพาลเบาๆว่าวาเลนไทน์แล้วไงปีไหนก็มี แฮชแท็ก ผ่านแล้วหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่สาวนิวเคลียร์ได้เผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้นก็มีบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยแซ่บและแอบแซวความโสดแล้วผ่านของสาวนิวเคลียร์กันอย่างคับคั่ง และนอกจากนี้ก็ยังมีแฟนคลับรายหนึ่งเข้ามาติดแฮชแท็กชวนยิ้มให้กับคุณแม่คนสวยว่า แฮชแท็กโสดและพาน ทำเอางานนี้นิวเคลียร์หรรษาไม่พลาดตอบกลับว่า สิบสี่ ก็แค่วันจันทร์